<coughs> ไผว่าโง่ไผว่าบ่เจียมตัว ก็สร้าง ถึงความแตกต่างของอ้ายกับนางคือฟ้า กับเหว ถึงเจ้าบ่สนสักนิดที่ผ่านมา สิบ่เอิ้นมันว่าล้มเหลว เจ้าสิมองว่าดีหรือเลว ก็รู้สึก ว่าดีต่อใจ ขอโอกาสแค่สิทธิ์ได้ดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้า ไว้เด้อ มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจ ทุกสิ่งที่อ้ายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อ เจ็บก็เจียมสุขก็พร้อมเจอ ขอ